สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5
บริษัทเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่งแห่งซิโนเปคเผยว่าเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดของจีนได้ผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรวมแล้วเป็นจำนวนกว่า 1,000 ล้านตันสร้างสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่งได้รักษายอดปริมาณการผลิตสูงกว่า 50 ล้านตันต่อปีมาเป็นเวลา 11 ปีแล้วทำลายสถิติสูงสุดภายในประเทศจีนต่อเนื่องยอดปริมาณการผลิตต่อปีครองสัดส่วน 1 ใน 6 ของยอดปริมาณการผลิตภายในประเทศจีน ทั้งนี้นับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมาเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่งได้ขุดบ่อเหมืองน้ำมันชั้นหินดินดานจำนวน 435 แห่งและมีบ่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติใหม่เปิดการผลิตจำนวน 797 แห่ง เหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติฉางชิ่งตั้งอยู่พื้นที่ต่ำเออเอ๋อตัวซื่อภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน กว่า 95% ทำการผลิตสำรองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติได้น้อยแต่ด้วยนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติแห่งนี้ขจัดอุปสรรคความยากลำบากด้านนี้ได้พัฒนาจากเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจกลายมาเป็นเหมืองน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่มีปริมาณการผลิตสูงสุดของจีน